บ้านมึงก็รวย ทำไมเอาตังค์มาให้กูไม่ได้ ถ้ามึงเอาตังค์มาให้กูไม่ได้ มึงก็แดกน้ำไปแล้วกัน แดกเข้าไป เอาไง ถ้ายังค้างคาใจอยู่ ตบปะ จะได้จบ มึงหลอกกูไปขายตัวเลยเหรอ จะเล่นแบบนี้ใช่ปะ เราไปเหยียบขี้หมามา
งั้นก็ถอดมาสิ เดี๋ยวเราเช็ดให้
ภายในสามวัน ผีจะตามฆ่าคนที่มันแค้น
เราก็มีกันตั้งหลายคน ทำไมจะสู้มันคนเดียวไม่ได้วะ
ที่นี่แหละ รื้อทิ้งแม่งให้หมดเนี่ยแหละ